สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้ก็ แม่ควรก็มาถ่ายคลิปลงนะคะ ขอบพระคุณนะคะแม่เยานะคะ สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะคะ สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะคะ แม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ให้กับแม่เยานะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ มันแก้วสองถุงแล้วก็กล้วยหนึ่งถุงนะคะ ที่ส่งมาให้น้องอรทัยนะคะ ได้ทานอร่อยอร่อยนะคะ ขอบพระคุณแม่เยามากๆเลยนะคะ ที่รักและเอ็นดูเมตตาน้องอรทัยนะคะ ก็สุขสันต์วันเกิดแม่เยาย้อนหลังนะคะ ก็ขอให้แม่เยามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะ ขอให้อ่า พระครูประกรรมปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ไปไหนมาไหนก็ใกล้ไกลก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ขอบพระคุณแม่เยามากๆเลยนะคะสำหรับผลไม้มันแก้วสองถุงแล้วก็กล้วยหนึ่งถุงนะคะ ที่ส่งนะคะ ที่สั่งจากช่องพายบัญชัยนะคะ มาส่งให้กับน้องอรทัยของเรานะคะ ได้ทานนะคะ อ่าอย่างมีความสุขอิ่มเอิบนะคะ คุณแม่คะขอบพระคุณคุณแม่เยามากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ แม่คอนก็จัดนะคะล้างนะคะ มันแก้วแล้วก็กล้วยนะคะ ให้กับน้องอรทัยของเรานะคะสองตะกร้าเลยนะคะ คุณแม่ค่ะสองตะกร้าเลยนะคะ คุณแม่ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่รักและเอ็นดูเมตตาน้องอรทัยนะคะ ตอนนี้ก็ให้น้องทานแบบอร่อยกันแล้วนะคะ คุณแม่ค่ะ นะคะ ขอบพระคุณแม่เยาอีกครั้งนะคะ ก็ สุขสันต์วันเกิดคุณแม่ย้อนหลังด้วยนะคะ ช่วงวันที่ ช่องพายบัญชัยมาส่งเนาะ ก็แม่ควรก็ติดธุระเนาะแม่ค่ะก็เลยไม่ได้มา เปิดคลิปทำคลิปนะคะอวยพรวันเกิดให้คุณแม่นะคะ ในวันเกิดของคุณแม่นะคะ ก็อันนี้ก็มาย้อนหลังนะคะ มาย้อนหลังให้คุณแม่แล้วกันนะคะ คุณแม่ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยจ้า น้ำยังไม่อาบนะคะ แม่ค่ะน้ำยังไม่อาบนะคะนี่ <laughs> ก็ทานผลไม้ก่อนนะคะ ให้ทานผลไม้ก่อนค่ะ น้ำยังไม่อาบนะคะสำหรับน้องอรทัยของเรานะคะ น้ำยังไม่อาบเลยนะคะ ก็ได้ทานผลไม้อร่อยๆนะคะ อิ่มแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ ขอบพระคุณนะคะ ที่รักและเอ็นดูเมตตานะคะ สาวอรทัยของเรานะคะ อ่ายังไงก็ฝากแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี นะคะ อ่าฝากน้องอรทัยในอ้อมอกอ้อมใจของแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ อ่าโอเคค่ะนะคะสำหรับในคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ ให้กับน้องอรทัยของเรากันด้วยนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ